นี่ค่ะ ต้มบักอึไว้ให้หมู หมูน้อยดุกดิก นี่ค่ะ ป้านางสิมาตำบักพริกค่ะ ตำบักพริกที่คั่วไว้นะคะ ตอนนี้มันก็กรอบแล้ว เดี๋ยวป้านางก็สิตำนะคะ ตำพริก พริกคั่วใหม่ๆ เวลาเฮ็ดกับข้าว เวลาปรุงอาหารมันก็หอมค่ะ แหลกแล้วค่ะ แหลกแล้ว แสบตาแบบอย่างคักเลย ออกฮ้อน ออกฮ้อน ออกฮ้อนหลาย แต่ว่าหอมๆ ค่ะ พริกป่น แต่ออกฮ้อนแขน ออกฮ้อนหน้าที่มัน ขี้ฝุ่นมันค่ะ ขี้ฝุ่นมันปลิว ไผนั่งให้กำลังใจป้านาง หือ หมูน้อยตัวนี่ หือ คือเป็นตาซังแท้ นั่งให้กำลังใจป้านางบ่ หือ กำลังใจ น่ารักมากค่ะ เดี๋ยวล้างมือก่อน อันขี้ฝุ่นนะคะ ฝุ่นของพริกเข้าตา ออกฮ้อนเบิด ออกฮ้อนหน้า นี่ค่ะ คั่วต่อเลย คั่วข้าวคั่วใหญ่ เอิ้นว่าคั่วข้าวคั่วใหญ่ เพราะว่าคั่วหลายค่ะ เลยเอิ้นคั่วข้าวคั่วใหญ่ เพราะตำข้าวคั่วนี่เป็นงานที่ เว้าตรงๆ คือ ตอนเป็นเด็กน้อย ป้านางลอยหนีประจำ เวลาแม่คั่วข้าวคั่ว ย้านได้ตำ มันตำนานแหลกเด้อค่ะ บ่คือตำพริกเด้ ตำข้าวคั่ว นี่ค่ะ เฮาเอาข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ ข้าวสาร มาคั่ว ใส่ลาบใส่หยังนี่ หอม ข้าวคั่วทำเอง ซื้อเขานะ มันสิเป็น เขาเอาข้าวแห้ง เอาข้าวแห้งมาคั่ว คือ เข้าใจอยู่เขา ค้าขายเขาก็อยากได้กำไรเนาะค่ะ เขาบ่มาเฮ็ดหยังยากยาก แต่เราเฮ็ดกินเองเราก็ แบบนี้ล่ะค่ะ พิถีพิถันหน่อย เรื่องอาหารการกิน ฮึ เสียงหยังน้อนี่ หันมาอีกทางหนึ่งข้าวคั่วเกือบไหม้ โอ้ย ตาย ดีนะหันทัน คาแต่เบิ่งอันบักหมูน้อยค่ะ คนค่ะ เราต้องคน อย่าไปเอิ้น อย่าไปว่าการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วถ่ายคลิป อย่าไปติเขาเจ้าว่าเฮ็ดส่ำนี้เป็นหยังต้องถ่ายคลิป ลงคลิป แหนะ ถ้าบ่ให้เฮ็ดจั่งซี้ถ่ายแล้วสิไปถ่ายอิหยังค่ะ เพราะว่าเราหน้าที่ของเราคือเราเป็นแม่บ้าน เป็นแม่บ้านเราก็ต้อง นี่หน้าที่เรา เราเฮ็ดจั่งซี้ มันสิเป็นหยัง ก็เลาถ่ายส่ำนี้ก็ลงคลิปอิหยังจั่งซี้นะ เพิ่นว่า เออ อย่าไปเว้าจั่งซั้นเดะค่ะ สิบ่ให้ถ่ายจั่งซี้ สิไปถ่ายตอนจั่งใด แต่งตัวงามงาม ให้ผู้นั้นผู้นี้เบิ่งมันก็บ่แม่นนะคะ เราบ่ได้แม่นดารงดาราค่ะ เราก็ทำหน้าที่เรา เราก็ทำเหมือนกิจวัตรประจำวันของเรา เราทำ เราก็ทำ แค่เราอยากถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นว่าวันๆเราทำอะไรบ้าง อันแบบนี้นะคะ เข้าใจบ่คะ โอ๊ย ฮ้อนหน้าวาบวาบแล้วค่ะ อันบักพริกวงหนึ่ง เพราะว่าลมมันปลิวนะคะ ดีแต่บ่เข้าตา ค่ะ มันก็อาจสิยุ่งยากหน่อย ทำไมจะต้องอะไรมากมายกับแค่ทำกับข้าว อะไรจะต้องพิถีพิถันอะไรขนาดนั้น เป็นเรื่องปกติค่ะ การเฮ็ดกับข้าว แล้วล่ะค่ะ ดำแล้ว <laughs> ดำแล้วค่ะ บ่ดำแฮงดอก ตำออกมันก็สิพอดีอะค่ะ บ่ทันไหม้ค่ะ บ่ทันไหม้ เอิ้นว่าสุก เอิ้นว่าสุกพอดีค่ะ จากนี้ป้านางก็สิตำนะคะ ตำข้าวคั่วก่อนค่ะ ตำข้าวคั่วใหญ่ค่ะ เอิ้นข้าวคั่วใหญ่เพราะว่ามันหลายแฮงนะ ปกติเขาบ่ขนาดนี้